ครับวันนี้จะมาตัดแนะนำวิธีตัดกางเกงขาม้านะครับเป็นกางเกงผู้หญิงนะครับ หลักการเหมือนเดิมเลยครับ ตีเส้นบนครับ วัดเป้าครับเป้ายี่สิบสาม แล้วก็ส่งเป้าหน้านะครับ กางเกงผู้หญิงนี้ ต้องส่งให้พอดีพอดีเลยนะครับไม่งั้นจะเป้ายิ้มนะครับ เอวสามสิบเอ็ด สะโพกสามสิบแปดหารสี่นะครับ แล้วก็หาเส้นกลางนะครับ หาเส้นกลางเหมือนเดิมระหว่างเส้นสะโพกแล้วก็เส้นส่งเป้าหน้านะครับ ตัวนี้ได้สิบเอ็ดนิ้ว วัดยาวกันครับ ยาวสามสิบเจ็ดครึ่ง แล้วก็ตีเส้นกลางครับระดับเดียวกันเหมือนเดิม ห้านิ้วครึ่ง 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 ครับ แล้วก็เข่า กางเกงขาม้าเนี่ยช่วงเข่าเนี่ยจะสูง เข่านี้จะสูงนะครับ แล้วก็เวลาวิธีวัดเวลาวัดตัวนะต้นขานี่ต้องให้พอดีพอดีนะครับเวลาวัดตัวขาม้า ช่วงต้นขานี่ไม่ต้องเบื่อเยอะนะครับ ต้นขายี่สิบสาม ขาม้านี่เข่าจะเล็กกว่าปลายขานะครับ ก็จะมีขาม้าเล็กขาม้าใหญ่นะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าสั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นขาม้าเล็กปลายขาสิบเจ็ด ส่วนท่านที่จะเรียนออนไลน์นะครับช่วงนี้ ต้องขอโทษจริงๆไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ ก็ขอให้รอไปก่อนนะครับให้วาดให้วาด ไปพลางๆก่อนนะครับ ท่านไหนวาดเป็นเร็วท่านนั้นก็ก็ก็จะเป็นเร็วนะครับ ก็ให้ดูคลิปไปก็ให้วาดหัดวาดไปตามนะครับ มีเศษผ้าที่บ้านเราขึ้นมาวาดได้เลยนะครับมีชอล์กมีไม้บรรทัด ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้านะครับถ้าไม่มีผ้าก็ใช้กระดาษซากแบบได้เลยนะครับ หัดวาดเลย เสร็จแล้วครับแผ่นหน้าครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำเป้าหลังใกล้ๆนะครับ ครับกางเกงผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะส่งให้ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้ามากนะครับ ถ้ากางเกงผู้ชายก็จะสูงสูงนิดนึง แต่ถ้ากางเกงผู้หญิงเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต้องสูงมากเท่ากางเกงผู้ชายนะครับ เนี่ยก็ส่งเป้าหลังนะครับ ส่งให้พอดีนะครับกางเกงผู้หญิง ครับ โอ้เป้าสวยๆนะครับ กางเกงจะสวยหรือไม่สวยก็อยู่ที่เป้านี่แหละ หน้าตาของกางเกงก็อยู่ที่เป้านี่แหละครับใส่แล้วเป้ายิ้มใส่แล้วเป้าห่อ นั่นคือกางเกงไม่สวยนะครับ กางเกงตัวนี้เป็นลูกค้าของชาวญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าท่านนี้ของชาวญี่ปุ่น เป็นกระเป๋าตุงนะครับ เสร็จแล้วครับแผ่นหลัง ท่านที่สนใจเรียนรู้เรื่องกางเกงนะครับติดตามได้ทาง YouTube มีสอนหลายวิธีนะครับ YouTube ก็ใช้ชื่อทองดีเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปดูกันได้ วิธีเจาะกระเป๋าวิธีเจาะกระเป๋าหน้า วิธีทำขอบวิธีเข้าขอบเข้าเป้ามีหมดนะครับ ติดตามได้ใน YouTube ได้นะครับ เสร็จนะครับเราก็มาทำจีบหลังนะครับ จีบหลังนี่ไม่มีกระเป๋าหลังแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับแผ่นหน้าไอ้แผ่นหลัง อยู่แผ่นอยู่ตรงกลางนะครับ กลางแผ่นหลังนะครับ ความลึกเนี่ยประมาณสี่นิ้วครึ่งนะครับ จีบหลัง เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีลงให้ดูเรื่อยๆครับ วิธีตัด ท่านไหนมีปัญหาเรื่องตัดปรึกษาได้นะครับ อาจจะไม่จริงแต่ก็ให้คำแนะนำได้ครับ นะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ